สวัสดีค่ะพบกับร้านโหน่งดีเซลนะคะเสนาอยุธยานะคะวันนี้ไม่ไป present ไกลมา present ในอู่นี่แหละอยากให้เพื่อนๆดูรถสีเขียว Toyota Mighty ยุค 90 นะคะของพี่ยักษ์ทะเลไทยเดี๋ยวเราดู body บริเวณรอบๆก่อนสีสันนี่สวยมากเลยสีนี่ทำมาจากช่างนนท์นอนาฏศิลป์อ่างทองนะคะฉายาเขาตาบอกเลยว่าเป็นฉายาเขานี่ดูภายในก่อนยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากนะคะให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเอารถนะคะไปติดเครื่องเสียงอีกรอบคันให้โจทย์มาว่า อยากจะได้เป็นแบบพวกโปร่งซุ้มล้ออะไรที่ว่ามันเป็นลักษณะยุค 90 อันนี้ไม่แน่ใจต้าน่าจะเกิดไม่ทันเนาะคุณพี่เขาก็ให้โจทย์แบบนี้มาอ่ะให้ดูก่อนว่าสีมันฉ่ำมากจริงๆขอบคุณช่างนนท์อ่ะที่ทำสีให้ลูกค้าได้อย่างประทับใจนี่เป็นสีของช่างนนท์เองมันไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไรแต่ช่างนนท์เขาโอเคว่าสวยขอบคุณสีสวยๆจากช่างนนท์นอนาฏศิลป์อ่างทองด้วยแล้วกันนะคะอ่ะช่วงล่างนะคะสวยๆเลยจาก
ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บความเรียบร้อยเลย เล่นโซล่า
ซูเปอร์เจนะคะอันนี้นะคะโช้คแล้วก็ช่วงล่างด้วยนะคะอ่ะอันนี้ให้ดูชัดๆเลยมีทั้งโช้คมีทั้งช่วงล่างโช้คนี่เป็นของซูเปอร์เจนะคะช่วงล่างนี่เป็นของ
MSR
MSR นะคะขอโทษทีนะคะเป็นของเม่นโซล่านะคะเหนียวแน่นหนึบแน่นอนการันตีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านหน้าพร้อมกับถามช่างโหน่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ารถ Toyota Mighty ของพี่ยักษ์ทะเลไทยอยุธยาคันนี้นะคะทำอะไรไปบ้างพร้อมเปิดฝากระโปรงโชว์เพื่อนๆกันเลยว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนทางด้านหน้า
เมื่อคืนเพิ่งจะแปลงเมื่อคืนเจ้าของเขาอยากได้หน้าไทเกอร์ไงก็ส่งหน้ามาให้แล้วก็ทำการแปลงใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดในห้องเครื่องยนต์หน่อย
ขอบคุณนะคะลูกค้าทุกคันนะคะที่รับ ทำที่ร้านโหน่งดีเซลขอเวลานิดนึงในการทำนะคะตอนนี้เปิดห้องเครื่องมาแล้วอ่ะให้เพื่อนๆดูเราไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเครื่องตัวไหนเพื่อนๆเองก็น่าจะรู้กันดีอยู่เนาะอ่ะ
อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยมากเมื่อคืนก็มานั่งไล่เก็บ ใส่สายไฟกันแล้วก็ ต้องแก้ท่อให้เสียใหม่เพราะว่าท่อเดิมมันจะลงไปไม่ได้ละเดี๋ยวเราจะเอาไต่ตามกระสีไปเลยไปออกข้างล้อ เหลือทำท่อเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหลือลองขับเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนคันท้ายเป็น37เนาะ ของเดิมมันมา47มันไม่ไหวมันหมดเร็วจัด แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะติดสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงหน่อย
ตอนนี้ติดเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันขอบคุณลูกค้านะคะทุกๆคนทุกๆท่านเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามเพจ Facebook ของทางร้านโหน่งดีเซลด้วย แรงดีไม่มีทรยศแน่นอนนะคะ ฝากช่อง YouTube ของร้านโหน่งดีเซล แรงดีไม่มีทรยศ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ร้านเปิดในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะคะอ่ะฝากเพื่อนๆนะคะ แชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ Toyota Mighty นะคะ ยุค 90 2020 by โหน่งดีเซล สวัสดีค่ะ